สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับครูเฟิร์สนะคะ วันนี้นะคะครูเฟิร์สอยู่ที่ห้องส่งโรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะคะ ของนักเรียนชั้นอนุบาลสามป หก และม สาม ค่ะ เดี๋ยวครูเฟิร์สนะคะ พาไปชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวส่งต่อไปที่ครูอั๋นนะคะ สุดสวยของเรานักข่าวภาคสนามค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานปัจฉิมนิเทศนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์กันครับ เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กันครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ในการจบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนักเรียนชั้นป หก กันแล้วนะครับ เราเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าครับว่าเด็กๆป หก ครับมีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีอะไรจะบอกโรงเรียนกัน เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกก่อนเลยดีกว่าครับอ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
อ่ามองกล้องมองกล้องชื่อพลอย มีความรู้สึกยังไงบ้างกับโรงเรียนนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆที่ย้ายออกไป เพราะว่าทุกคนในห้องหนูก็เคยเป็นเพื่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานค่ะ
อ๋อ แล้วมีอะไรอยากจะบอกโรงเรียนไหม
ก็ขอให้โรงเรียนอยู่ไปแบบนี้นานๆ รับเด็กขึ้นมาเยอะๆ เพื่อให้เด็กที่ไม่มีโอกาสได้มาเรียนค่ะ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันดีกว่าครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนแล้วก็ครูบ้างดีกว่า เออ ความรู้สึกยังไงกับครูบ้างนะครับอ่ะ
ก็
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อน่านฟ้าค่ะ
ชื่อนันฟ้านะครับ มีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนบ้าง
ก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่แบบดีค่ะผอดีคุณครูดีค่ะครูที่สอนดีค่ะ
แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกกับโรงเรียนไหม
ก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าอ่ะแล้วเทอมหน้าเราอยู่ที่นี่ไหมหรือว่าไปเรียนที่ไหน
อ๋ออยู่ที่นี่ค่ะ
โอเค งั้นเราเจอกันเทอมหน้าเนาะ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเด็กนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งครับ นักเรียนชั้นป หก เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าครับว่า เด็กๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกก่อนเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อโอเน็ตค่ะ
ชื่อโอเน็ตชื่อจริงชื่ออะไร
พีรดาทองสินค่ะ
อ่าอยู่ชั้นปอะไร
ป หกค่ะ
ครูประจำชั้นชื่ออะไร
ชื่ออั๋นค่ะ
กับใคร
เบียร์ค่ะ
อ่ามีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนบ้าง
ก็รู้สึกว่าอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว พอจะจบป หกปุ๊บก็ใจหายเหมือนกันค่ะ
อ๋อใจหายแล้วรู้สึกไงกับครูประจำชั้นสองคน
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ
ดีมากแบบไหน
ดีมากแบบโคตรดีเลยค่ะ
ดีจริงหรือดีหลอก
ดีมากเลยค่ะ
ดีในเรื่องอะไร
เรื่องการสอนเรื่องให้คำปรึกษาเด็กนู่นนี่นั่นค่ะดีมากๆเลยค่ะ
อ๋ออ่ะไปที่ยาย่าครับยาย่าแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อยาย่าค่ะ
อ่ะรู้สึกยังไงกับโรงเรียนบ้างครับ
รู้สึกดีค่ะ สร้างความทรงจำที่ดี ได้ได้เจอเพื่อนค่ะ
อ๋อเจอเพื่อนแล้วรีวิวครูในดวงใจสักหนึ่งคน
ครูอ่านค่ะ
อ่ะครูอ่านทำไม
เขาดีมากค่ะ
อ๋อเขาดีใช่ไหมเขาดีแบบไหน
เขาดีมากค่ะ
หน้าตาเขาดีไหม
ดีค่ะ
ใช่ไหมหน้าตาเขาดี
ค่ะ
แล้วมีครูคนอื่นอีกไหมครูคนอื่นไหมครูที่สอนดีอ่ะที่เรียนกับเราอ่ะ
ครูเบียร์ค่ะ
อ้าวครูเบียร์โอเค แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับคุณครูในโรงเรียนไหม
รักครูทุกคนค่ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เด็กๆสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนักเรียนชั้นม สาม กันนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เด็กๆกันดีกว่าครับว่า มีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เรียนที่นี่นะครับ โรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆนะครับ เพื่อนๆคุณครูนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันที่คนแรกดีกว่าครับอ่าแนะนำแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไร
ปลายข้าวค่ะ
อ่าไปข้าว มีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนบ้างครับ
รู้สึกมีความสุขที่อยู่โรงเรียนนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ชื่อแพรวาค่ะ
ชื่อแพรวานะครับ มีความรู้สึกไงบ้างที่เราจบจะจบแล้วมสาม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหมชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพรนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับโรงเรียน
รู้สึกผูกพันค่ะเพราะ
ผูกพันอยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีครับ
ประมาณสิบสองปี
สิบสองปีนะครับ แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกคุณครูไหม
ก็ขอบคุณค่ะที่สอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ารีวิวคุณครูสักหนึ่งคนในโรงเรียน
ครูเฟิร์สค่ะ
อ่าครูเฟิร์สครูเฟิร์สเป็นยังไงครับ
น่ารักค่ะใจดี
น่ารักครูเฟิร์สสอนดีไหม
ดีค่ะ
ทำไมทำไมถึงเลือกครูเฟิร์สมา
เพราะว่าเขาน่ารักอะค่ะ
เขาน่ารักโอเคครับ
ชื่ออิมค่ะ
ชื่ออิมนะครับ อยู่มอะไรครับ
มสามค่ะ
เราจะจบมสามใช่ไหมมีอะไรจะบอกคุณครูไหมคณะครู
เดี๋ยวกลับมาไหว้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาไหว้ไหว้ตอนนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเดี๋ยวกลับมา
ต้องเดี๋ยวกลับมา
อ๋อจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดีโอเคครับ
ไม่ได้ดีใช่
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่าครับ
ชื่อโมค่ะ
ชื่อโบ
โม
โม โข
ไม่ ชื่อโมค่ะ
โม โอเคนะครับ ชื่อโม อยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนไหม
ก็สนุกค่ะ
สนุกนะครับ ได้ได้อะไรกับโรงเรียนนี้บ้างไหม
ได้ความรู้ค่ะ
ได้ความรู้ได้แฟนไหมอยู่เนี่ย ไม่ได้เลยครูเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปคนสุดท้ายของมสามดีกว่าครับ รู้สึกยังไงที่เราจะจบแล้วเนี่ย เราเป็นพี่สุดในโรงเรียนเนี่ยเราจะจบแล้ว เราจะต้องจากลาจากโรงเรียนแล้วเรารู้สึกยังไง
รู้สึกเศร้าค่ะ
เศร้าสรุปเรียนจบไม่ดีใจ
ไม่มีเพื่อน
อ๋อไม่มีเพื่อนใช่ไหมแล้วอยากจะบอกอะไรกับครูไหมอยากบอกกับผอไหม
อยากบอกว่าขอบคุณค่ะ
อยากบอกว่าขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ เด็กๆผู้ชายกันบ้างครับ ของมสามกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็มาอยู่กับนักเรียนชั้นมสามนะครับ ที่ฝ่ายชายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนแรกดีกว่าครับ
ชื่อการ์ตูนครับ
ชื่อการ์ตูน
อืม
มีความรู้สึกไงบ้างกับโรงเรียนนี้
โหรู้สึกดีครับรู้สึกผูกพัน
รู้สึก ผูกพันใช่ไหมอยู่โรงเรียนนี้มากี่ปีแล้ว
อยู่มาตั้งแต่อนุบาลอะอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคุณครูเพื่อนๆน้องๆไหม
อ๋อ รักนะจุ๊บมั่วครับ
ละมักจุ๊มมั่วโอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันดีกว่าครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์มีความรู้สึกไงกับที่เราจะจบแล้วเนี่ย เราเป็นพี่ใหญ่สุดในโรงเรียนเนี่ย เราจะจบแล้วเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีมากครับ
รู้สึกดีใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับ
สุดหล่อครับอนุพงษ์ชัยนานครับ
ชื่อสุดหล่อนะครับ ชื่อเล่นอะไรครับ
โอ๊ตครับ
โอ๊ตโอ๊ตสุดหล่ออ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่เราจะจบม สาม แล้ว ตัวเราก็ใหญ่สุด แล้วเราก็เป็นพี่ใหญ่สุด
อ๋อรู้สึกดีครับ
รู้สึกดีอยากจะบอกอะไรกับคุณครูไหม
ใช่ บ๊ายบายไปละ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่าครับ
ชื่ออลงกรณ์ครับ
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่ออิมครับ
ชื่ออิม
ครับ
อยากบอกอะไรกับโรงเรียนครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี อยากจะบอกอะไรกับครูกับผอไหม
คิดถึงครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
คิดถึงคิดถึงรักนาจุ๊บๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่าครับ อยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนครับ
อยากจะบอกว่า รักโรงเรียนนี้ครับ
อ่า รักโรงเรียนนี้ แล้วเราเขาจะจบกันเนี่ยมสามเราจะจบด้วยไหม
จบแน่ครับแต่ก็ต้องแก้ก่อนนะครู
ต้องจบแน่ เอ อจบแน่แต่ต้องแก้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่าครับ
ชื่อเต่าครับ ชื่อจริงชื่อศักดาอุทา
อยากเล่าอะไรไหมระบายโรงเรียนไหม
ดีใจที่จะจบครับ
อ๋อ ดีใจเฉยๆที่จะจบ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่าครับ
ชื่อศักดิ์สิทธิ์เขียวนุช
เขียวโน้ตชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อตูนครับ
ชื่อตูน มีอะไรอยากจะบอกโรงเรียนไหม
ไม่รู้จะบอกอะไรเลย
จะจบไหมเนี่ยครับ
จบ
จบจบแน่นะ
จบแน่
จบแน่นะครับ
จะแก้ก่อน
แต่แก้ก่อน เอามาคนต่อไปครับ
ชื่อสิทธิพล
ชื่อสีพลชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็ ชื่อรอดครับ
อยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนไหม
ผมว่าจะรักโรงเรียนมากๆนะครับ
อ๋อหวังว่า
หวังว่าจะได้มาครับ
อ๋อ หวังว่าจะได้มาอีก
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยว โอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับ
มีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกกับโรงเรียนไหมครับ ที่เราจะจบม สาม ไปแล้ว
ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนนี้
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณครูเพื่อนๆ น้องๆผอไหมครับ
คุณครูกับผอก็ดีครับ ตั้งแต่มีครูใหม่ผอใหม่ก็โรงเรียนก็ดีขึ้นเลยครับ
อ่าแล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องๆไหม ฝากโรงเรียนไหมหรืออะไรยังไง
ก็ฝากให้ดูแลโรงเรียนดีๆครับ
อ๋อ
ขยงขยะก็ช่วยกันเก็บหน่อยครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับโรงเรียนไหมครับ
ก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ดีครับครูก็สอนดีครับเคร่งครับสมัยนี้เพื่อนๆน้องๆก็น้องๆที่อยู่ต่อก็ทำตัวดีๆเก็บขยะช่วยเหลือโรงเรียนไม่เกเรใส่ครูครับ
โอเคครับ เราก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการสัมภาษณ์นักเรียนชั้นม สาม กันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของครูประจำชั้นนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูอ่านประจำชั้นปอะไรคะ
ปหก
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยได้ไหมคะว่าเด็กจะจบไปแล้วเนี่ยครูอ่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับเด็กๆ คนที่จะได้จบการศึกษาในปีนี้ทั้งป หก แล้วก็ม สาม ทุกคนเลยครับ ก็ขออวยพรเลยแล้วกันครับ ก็ขอให้ม สาม นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต บางคนอาจจะเรียนต่อ บางคนอาจจะได้วุฒิไปแล้วก็ไปทำงาน คนที่จบไปแล้วทำงานก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน คนที่เรียนต่อก็ขอให้ตั้งใจเรียนครับแล้วอาจจะมาเจอกันข้างนอกก็ได้ ก็อย่าลืมทักทายกันส่วน อนุบาลสามกับป หก บางคนอาจจะเรียนต่อที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ส่วนใครที่จบออกไปไปเรียนต่อที่อื่น ก็สามารถกลับมาหาครูได้ครูก็รออยู่ที่เดิมนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณครูอั๋นนะคะ ค่ะ แล้วก็อยู่กันกับครูเบียร์นะคะ ครูเบียร์ประจำชั้นชั้นไหนเหรอคะ
ครูเบียร์เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป หก ครับ
ค่ะ งั้นวันนี้หนูขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของครูประจำชั้นชั้นป หก หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็ในฐานะที่นักเรียนจะจบภาคการศึกษาไปในเร็วๆนี้นะคะอีกไม่กี่วันนะครับครูเบียร์ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขนะครับนักเรียนนะครับเป็นนักเรียนที่น่ารักมากนะครับก็ ผ่านเรื่องราวอะไรมาครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับกับกลุ่มเพื่อนอาจจะทะเลาะกันบ้างอาจจะดีกันบ้างอาจจะไม่ชอบกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วที่เบียร์สังเกตเห็นเนี่ยคือทุกคนเขารักกันเขาปรับตัวเข้าหากันนะครับไม่ว่านักเรียนจะไปเรียนต่อที่ไหนไปเรียนต่อมหนึ่งที่นี่หรือว่าต่อมหนึ่งที่อื่นครูเบียร์ก็ขออวยพรให้นักเรียนประสบความสำเร็จในชีวิตในเส้นทางที่ทุกๆคนเลือกครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณครูเบียร์มากเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับครูเงาะครับครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ครูเงาะกันดีกว่าครับว่าครูเงาะมีความรู้สึกยังไงตลอดระยะเวลาที่เป็นครูประจำชั้นม สามนะครับ
ค่ะ ก็คุณครูง้อนะคะ คุณครูราตรีอุดมค่ะ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ก็รู้สึกห่วงห่วงเด็กๆมาก อยากให้เขาเดินไปถึงฝั่งฝันของเขา ทำยังไงก็ได้ค่ะ ดุกันบ้าง บ่นกันบ้าง ว่ากันบ้าง เพราะว่าอยากให้เขาจบแล้วก็มี วุฒิไปสมัครเรียนต่อ ก็อยากจะฝากเด็กๆนะคะลูก คิดดี พูดดี ทำดี ความดีทุกๆอย่างก็จะเป็นบารมีให้กับเด็กๆ สิ่งอันไหนที่จะแบบไม่ดีเข้ามาในชีวิตมันก็จะออกไปจากชีวิตนะคะ ลูกฝากเรื่องความรับผิดชอบ ขอให้เด็กทุกคนเดินตามความหวังความฝันของตัวเองไปให้ถึงค่ะ คุณครูก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆตลอดไปค่ะลูก รักเด็กๆทุกคนค่ะลูก โชคดีนะคะ
โอเคครับขอบคุณครูเงาะมากครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ตัวแทนนักเรียนดีกว่าครับตัวแทนนักเรียนที่จะมาอวยพรนะครับหรือว่าพูดความในใจให้กับพี่ๆแล้วก็น้องๆที่จะจบการศึกษาในปีนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจิมครับ
อยู่ชั้นมอะไรครับ
มหนึ่งครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆน้องๆไหมครับ
เอ่อขอถ้าพี่จบไปก็ขอให้ พี่เขามีความสุข ครับ แล้วก็ ให้พี่เขา ไปหาที่เรียนต่อครับ
แล้วน้องๆล่ะ
น้องๆก็ ขอให้น้องๆมีความสุขเหมือนกันครับ แล้วก็ให้ น้องๆมีความสุขแล้วก็ อะไรดีวะนั่น นึกไม่ออกนะครับ
อ๋อโอเคเท่านี้ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับ ที่มาอวยพรให้กับเอ่อพี่ๆม สาม แล้วก็น้องๆมป หก นะครับ ในการจบการศึกษาในปีนี้นะครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม